สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายน้าหรรม Channel ครับ
แซ่บแนว ครับผม
มื้อนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่าก็ไม่มีอะไรจะกิน
แต่ไผบอกตื่นสวยเนาะบ่ทันกับเขาเขาสั่นแล้ว
<laughs> ก็เขาหมดแล้ว
เออ
เออ พอดีว่าอยากกินอะไรที่หากินยากๆ
เดี๋ยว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 เอามาทำไมสอนนี่
ฮะ
เอามาสดอย่าง
เอามาบีบข้าวปั้น
โบ้
เนี่ย
ย
เสนอก่อนวันนี้
อ่ะ
เสนอก่อนว่าวันนี้มาในเมนูไข่เจียวแหนมข้าวปั้นสูตรวัดเส้าหลินครับ เย
ว่าไปทั่วทีบวัดเสาหลินใส่ยันเนี่ย
้ เออเคยบวชอยู่นั่นแหละ
อู้ย
เออแต่จะคุยจะกินแล้ว
โอ้ เป็นบ้าเป็นบอเอากินไป
นี่ไม่เชื่อลองดูนี่แต่ว่า อย่าลืมนะว่าฉันเนี่ยกินได้คำน้อยๆเออ นี่เป็นไง อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ใช่ไหม
อันนี้ไหม
ใส่ถ่านชาโคอย่าอย่ามั่วอย่ามั่ว
ไหม มันไหมนี่
มันไม่ได้ไหม
มันไหมนี่เบิ้งนี่นี่เพิ่นเบิ้งเลย
อันนี้มันสูตรถ่านชาโค
เนี่ยเห็นบ่ล่ะนี่
เออ
เนี่ย
มันไม่ได้ไหมนี่นะ
เลียปื้อๆอยู่นี่มันไหมไผเราไผกับว่าไหมอ่ะนี่มันไหมนี่
เออ
พูดน่ะเสียงยำ
ใครเห็นก็ว่าไหม
ไหมไม่ใช่ไหม
ไม่ไหม
ไม่
โอ้กินถ้าอย่าเถียงกัน
โอ้
นะเอาเฮีย
มาครับ
ปั้นไหนเป็นปั้นไหนเอาเดิน
มาไม่เฮีย
เฮียตั้มครับมาแต่แขนไม่กล้าเอาหน้าเข้ามา นี่แขนเฮียตั้มนะแขนเฮียตั้ม ไหนว่าจะพากินกะเพราปลาหมึกย่างอะไรไม่เห็นมี
ไม่เห็นปลาหมึกปลาหมึกมันหายไปแล้วยักไผไปใช้กับบ่ฮู้ ปลาหมึกบ่มีแล้ว ต้องถามคุณดับท่านบุญเติม
นี่
เออ
ไอ้บุญเติมนี่
เออ
ขอบคุณ แต่ว่าไม่ติดโลโก้เพราะว่าเขาไม่ได้นับหนุน
เอ้ย เออ
ดูพี่น้องเลย อะไรจะทุกข์ใจเท่าไข่เจียวกับโค้ก ฉะนั้นต่อไปในโรงหนังนะเด้อ ไม่ต้องมีป๊อปคอร์นกับโค้กให้มีข้าวไข่เจียวกับโค้กอิ่มกว่า
อืม มันเข้ากันมองใด
เข้ากันดิลองกินดูด้วย ซอสเอาไว้ทำไมนี่เอามาก็ไม่ใส่
เออมาบ่เสร็จเดี๋ยวนะ
เออ
สงสัยหลายอย่างแฮงเดี๋ยวเอาทีละอย่าง อันแรกบอกไปแล้วคือหนึ่งสอนเอามาหยัง
เออ
เอามาให้ปั้นเขา
เอามาบีบเขาให้มันเป็นก้อนๆมันก็ไม่เป็นคือเขา
อ่าสอง สิปั้นเป็นคำหยังหาสิแตกคือบ่ใส่กล่องมากินแล้วก็แล้ว
ฮะ
เจ้าสิปั้นเป็นหยังเป็นคำเป็นคำแนวนี่คำใหญ่เพื่อหยัง
เอามันก็คือเขาหรอวะอันนี้ต้องทำให้มันคือเขาเป็นข้าวปั้น
โอ้ย
ถ้าเห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นข้าวปั้น
เออ
ถ้าเอาข้าวกล่องมามันจะเป็นข้าวเหนียว
พี่น้อง เลย ตอดไข่ไปเอาเด้อไปเสียเป็นผัวมึงเด้อเดี๋ยวเด้อลูกตายถอดไข่ เออ
อันนี้มันตูดไข่ชาโคไม่เคยเห็นนี่
เออมัน ทุยไข่ซาโคอีหยังมันบ่แม่นไข่ซาโคมันแหลวปืนมันไหมเบิ่งดิ
มันไม่เนื้อก็ชาโคมันก็สีดำนี่ก็เป็นไข่ชาโคแล้ววะเออ
บุ้ยตอนนี้คักบัดนี้
ไอตอนนี้ชาโคกับหมูเออ
โอ้ยมาอยู่ก็ว่าแล้วมันก็ปิดไว้
มันอร่อยมันอร่อยอยู่นี่ดูด้วย คำนี้นะเขาเรียกอะไรนะคำโอโอ
ครับ ครับโอครับโอ
นี่ ไข่เพื่อสุขภาพไข่ชาโคเนี่ยแกเห็นไหมแกเห็นไหม
อ่า
เออ นี่ มันก็จะขมๆจักหน่อย
เอาขมโดนใหม่เนาะ
มันใหม่เลยเพราะว่าไข่ชาโคไอ้นี่
โอ้
อืมได้เอาปั้นไหนก็ปั้นนั่นแหละ
อืม
ไม่ถูกขี้มือจักปั้นแต่เอาช้อนบีบมา
รู้ สิบีมาที่แจกเลย
จะ บอกให้ฟังครั้งสุดท้ายว่า
ว่า
ถ้าเอากล่องเข่ามามันก็เป็นติ๊บข้าวเหนียวปกติ
อืม
แต่ถ้าออกจากกล่องมางี้มันก็ข้าวปั้น
เออ แล้วมันบอกข้าวเหนียวคือกันหมดเลย
ตอนนี้มันข้าวปั้นไหนนั่นมันข้าวเหนียว
คุณ
แล้วมึงเอาซอสมาทำไมไม่ใส่
เอาก็
เรียกเอามาทำไมนี่ซอสนี่ทำไมไม่ใส่
เขาก็เขาก็ใส่กินกันหลากันที่แรกก็นึกว่ากินสิกินข้าวเจ้าไงก็เลยเอาซอสมา
ก็มันมีกันไหนแล้วมันมีแต่ข้าวเหนียวนี่
เอาบ่มีเหรอ
เอ๊ะข้าวปั้นข้าวปั้น
เออเขาปั้นนั่นเห็นไหมว่าข้าวเหนียวอยู่น่ะ
เออ ทอดก็ จักอะไรนั่งเล่นแต่เกม เขากับเขาก็ไม่ทำไม่ตื่น
ใคร ใคร ใคร
เออใครล่ะ
ใคร
เออ
ใคร
ไม่ลูกไม่เข้ากับเขามันก็หมดแล้ววะ
เฮ้ยลูกตื่นสวยสั่นละเจ้า
เออ อย่าไปธรรมดาคือบ้านคือเมืองเขานี่ใส่เลยนี่ เอออืม นี่
คุณ โอ้ในตำตะแหนมมาใหม่นำเนาะ
มันจะใหม่ยังไงมันบอกไข่ชาโคข้างล่างปกติข้างบนอีกสูตรหนึ่ง
ใส่เบิกตัวข้างล่างเป็นแนวเนี่ย
เออปกตินี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีหยังดิ
เส้นไอ้นี่
อันนี้
แมงแมง
อ๋อแม่งเอากระทะทอดแม่ง
แมง กระทะทอดแมงเออก็เลยว่าต้องใส่แมงด้วย
อ๋อ อ๋อ
เออ
นึกว่ามันใหม่
ก็จะพลิกลงทำไมล่ะเนี่ยนะเอาทีละลูกไปเลยมันจะได้กินไหมนี่จะได้กินดีไหมนี่
มีการมีมีการปกปิดหลักฐานจะไข่ใหม่ปิดใหม่ก่อนบอกเอาเด้อเพื่อจะไปหัวกับเบิ้งเด้อพี่นาเด้อ
อืม
ถอดถอดใครยังใหม่
ไอช่องอื่นน่ะเขากินอร่อยไอช่องนี้กินมั่วกินตัวเว้ย
มันกินม่วงแต่ไอติมกล้วยแล้วน่ะ
เออ
เอ้ยมีคนขอยังเกาะ
ไอติมช็อกโกแลต
นี่เขาเรียก
อดเอาซะก่อนข้างบ้านฉันยังไม่มีขาย
ถาก่อน เดี๋ยวเมื่อได้เขาไปในเมืองสิสื่อมา ถ้าสิกินสิบละลายก่อนบ่
ก็ใครค่อยซื้อจากในเมืองเรา
เออ
ให้ซื้อตู้มันมาด้วยมันจะได้ไม่ละลาย เข้าใจไหมนี่
แค่คลิปเดียวจะลงทุนวันนี้เลยที
ก็ไหนๆจะกินไอติมแล้วก็เอาให้มันสุด
เมาไปเลย บ่เรื่องในซื้อเบิร์ตู้น่ะมาเสียบแซ่อยู่เฮือนนี่บ่
เอางี้ซื้อถังน้ำแข็งมา
เออ
ซื้อถังน้ำแข็งมาก็ใส่ใส่ใส่ไปซื้อน้ำแข็งแห้งนะมาแล้วก็ซื้อไอติมมาดา
อ่า
ซื้อมาด้วย
อ่า
เออไม่เอากระติกเพราะว่ากูเกลียดกระติก
เออ
เข้าใจไหมใส่ถังมาเลย
อ่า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 
เออเอากระติกมานี่มีเรื่อง
อืม
เออ
ว่าอยู่กับติ๊กอยู่เพื่อนคือเสียเบิดคือจังปกติหลายหนึ่งเสียไปใส่เบิด
อืม เอ้ย เฮียตั้มเอาไปเตะทิ้งมันแล้ว
อืม
อืม
บักซีว่า
ไม่เอากระติกเข้าใจไหมไม่เอากระติก
บ่แม่นว่าที่เห็นผมบ่ค่อยกินหรือว่าบ่กินนี่บ่แม่นว่าผมขี้เกียจหรือว่าอิหยังเด้ว่าบ่แซ่บบ่หยังเด้พี่น้องมันแซ่บอยู่ผมซิมึงอยู่หั่นแต่ว่า มันก็สิของผมแหน่น้อยหนึงหม้องใดที่มันใหม่ๆ
มันเป็นสูตรชาโคเขายังว่า
โอ้โอ้ตาโคซาโคสันเอาแต่ว่าผมนี่กินผมตื่นเช้ามาผมกินข้าวพากันกินข้าวเบิดแล้วเขากินข้าวเบิดทุกคนแล้วเพิ่นนี่ตื่นสวย บ่ทันก็เลยทอดไข่กิน
ตื่นสวยกันไหนตื่นเที่ยง
เออนั่นล่ะ
เออ
ตื่นตื่นเที่ยงพี่น้อง
แม่นบ่เออ
กินหลายๆ
จักอะไรแต่ละวี่แต่วันบอกว่า
คือคืออย่างที่เจ้าก็ตื่นสวยเจ้าก็นอนนอนอันนี้แท้
เอาเขาก็มีภารกิจแล้ววะ
เฮ็ดหยังเออ
นอนฮะ
เฮ็ดหยัง
ท่องไอ้ท่องไอ้นี่ท่องเนื้อท่องอะไร
เนี่ย
โอ้ยแกไม่งานไหลมันฉันแกไม่รู้หรอก
อีหยังว่ามาเบิ่งอะไรมาเบิ่งดูงานงานมีหยังเนี่ยเอา
ฮะ ฮะ
งานหยังงานหลายอีหยังเนี่ยเว้าเบิ่งมีหยังเนี่ย
ปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาไปก่อน
อะไร
ไหนจะงานไหนจะซีรีส์ไหนจะ
เออ
ตีป้อมนี่ช่วงนี้ โอ้ ฟอร์มเทพดิป้อมเนี่ยชนะสิบหกสิบหกตารวด
แล้วมันเกี่ยวกับงานหม่องใดสันว่างาน
มัดเกิน มันเป็นงานเป็น คือทีมต้องการตัวน่ะเข้าใจไหม มันก็ทำงานงานหนึ่งจ้ะ
สรุปแล้วเล่นเกม เล่นนอนดึกตื่นสวยบัดเนี่ย
เออ
ก็แค่นั้นก็สิว่ามีค่างานอีหยัง
มันก็เป็นงานมันจะ
โอ้
ต่อยอดไปถึงอาชีพเห็นไหมอาชีพสตรีมเมอร์คนเล่นเกมน่ะเดือนหนึ่งรายได้ตั้งตั้งว่าเท่าไร
สตรีมเมอร์เขาเล่นเกมแล้วเจ้าคือบ่
ห้าละ
stream บัดเนี่ย คำว่าสิเล่นเป็นงาน
stream ก็ไหนแล้วกล้องยังใช้กล้องเครื่องคิดเลขถ่ายรูปอยู่
<coughs> โอ้ย
ดูอุปกรณ์นี่อุปกรณ์อันนี้กล้องยังลักเข้ามาถ่ายอยู่เลย มาตรง stream มาเลย
เป็นคนที่บ่ยอมรับความจริงง่ายๆเป็นคนที่แบบเถียงอย่างเดียวไปสิไปอย่างเดียวดิเพิ่นเด้บ่คือหมู่เด้
เออ
โอ้
โอ้ยังอร่อย
จักหน่อยกับใครก็สิบ่เหลือจักหน่อยนั่น
มาเยอะไม่ยองมาเยอะคำกินคำโอ้ไม่ได้ปากน้อย ปากหอยนะหอยอยู่แต่ว่าปากน้อยเข้าใจไหม
โอ้
เออเออเออ
ไอ้ยะ มาอยู่สุรินทร์สนะ
แมนแมน ตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเราบันทึก ภาพ บันทึกเสียงอยู่ที่ออสเตรเลียนะ
เออ
จักสุรินทร์มาจากไหนเออ เมื่อกี้ไม่เกี่ยวด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ จริงๆเราบันทึกเสียงอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วย
ซิดนีย์
ซิดนีย์
โอ้ดีตัวเองบอกถืออยู่
ก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ซิดนีย์นะ
เออ
เออกินแต่ไข่เจียวเลย แต่มันเป็นสูตรของทางวัดเต้าหลิน
มันเสาดินแนวไหนเอาบอกมาดูเอาวิธีกับอธิบายวิธีการเฮ็ดดูบ่ได้ถ่ายไว้ มามาดูมันเสาดินแนวไหนอยากฮู้ คือสิขี้คุยเถอะยันเด้อ
ก็คือต้องจิกตีนข้างเดียวแล้วก็ทอดอ่ะมันทอดยากแล้วมันจะได้ถึงรสชาติ
จิกมันเกี่ยวหยังกับจิกตีนเนาะ
เคยเห็นพระเต้าหลินฝึกวิชาไหม
จังได๋เออ
มันก็ต้องยืนจิกตีนขาหนึ่งแล้วก็
บ่มัน
เนี่ย
บ่ คือ จิกตีนน่ะเข้าใจอยู่ฝั่งนี้ก็ฝึกแต่มันทอดไข่เห็นรสชาติเปลี่ยนแนวใด เห็นมันแซ่บขึ้นกว่าเก่าแน่นะ
น้ำหนักมือน้ำหนักการใส่เครื่องมันก็เปลี่ยนละวะเวลายืนไม่เที่ยงเนี่ย
จะเขาตวงใส่ถ้วยหรือซ้อนนี่ก็ได้ตัวตักใส่
มันมีถ้วยก็ไหนล่ะมีตะกะลาเต้าหลินเนี่ยไม่มีดอกถ้วยเนี่ย
โอ้
อืม
ทอดไข่ซื้อกับจิกตีนบัดนี้เอ้า
เต้าหลินเนี่ยมันจะมีพระสองแบบมีพระพ่อครัวกับพระยุทธเองเนี่ยเป็นพระวิทยายุทธไง แต่เขาจับไปอยู่ในครัว ก็เลยได้สูตรทอดไข่แบบโบราณโบราณมาจากนู่นน่ะ ฉีเทียนต้าเส้นบนทนเหอหนาน มันมาอย่างนั้นสูตรเนี่ย ก็เลยมาแบบนี้
จักแม่นบ่แม่น
ทอดไข่มันก็จะเป็นสีดำรอบๆแบบนี้
น่ะบอกไปทั่วมันมันดำเนี่ยมันใหม่
นี่ อยู่เต้าหลินเขาทำแบบนี้
ทอดไข่ใหม่แหม
อืม
คือมันใหม่แหม สิมา ซ่าขวากซ่าโคหยังเหลืออยู่ปื้อๆอยู่มันใหม่
กบจาโคมันสีขาวไม่แหละมันก็สีดำแล้ววะ
ปวดชี้ปวดชี้
อ่ะปวดกีก็ไม่กีแล้วว่ามาบอกเลยตอนนี้
ซาโคน่ะมันเป็นสูตรที่ว่าเขาใส่ซาโคหรือเขาเฮ็ดกรรมวิธีของเขาน่ะ
ก็นี่มันกรรมวิธีของฉัน
มันสูตรของเขา อันนี้มันทอด แล้วมันใหม่เข้าใจบ่
ไม่ใช่มันเปิดไฟอ่อนโอ้โหอ่อนกว่า
โอ้
ถ้าเป็น ถ้าเป็นรถนี่ก็บิดยี่สิบ
โว้ย
มันโอ้ยแม่นบ่ เอออ้าว
เอาละ
อีหยังวะ เขาเห็นมากินไม่มาคุยกันเออ
กินตัว อิ่มแล้วเนาะ
ไหนๆก็จะ คือถือโอกาสว่าจะกินเขาก็เลยหาเรื่องถ่ายคลิป
เออ
กลัวไม่มีคลิปลงไม่ใช่อะไร
ที่บอกเพิ่นอย่างเพิ่นก็จักตัวบัดนี้
ไม่ไม่ใช่ดูไม่ใช่ดูแต่พวกฉันเถียงกันนะไปดูเพลงฉันด้วย ออกเพลงใหม่เนี่ยคงไม่มีอีกแล้ว
ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดไปเฮ็ดแนวก็เบิ่งเอาเด้อ
อืม
ถ้าทอดไข่ก็ยังใหม่อยู่นะเบิ่งเอาโลด
ก็กูบอกว่ามันเป็นสูตรชาโคก็ยังวะอืมอืม
กับมันใหม่แหมสิมาซ่าโคอีหยัง ทอดไข่เหลียปื้อๆอยู่มันใหม่พี่กัดปิดท่า
นี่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 ก็ดูด้วยนี่
อันตุนมันใหม่มันเบิดแล้วแหม
อันนี้มันขาแมงนี่แมงแมง้ทอดนี่ใส่แมงทอดดานี่นี่
โอ ย
เออ ใส่จิ้งหรีดนะจิ้งหรีดไข่เจียวนี่ใส่แหนมกับจิ้งหรีด
เออหู
มันถึงจะเป็นสูตรญี่ปุ่นนี่ข้าวปั้นนี่เห็นไหม
มึงหันขึ้นจะมาสู่เสาหลินไปญี่ปุ่นเหรอ
เออลืม
คืออีหยัง
<laughs> คือมันมีทางลูกผสมฮอกไกโดนิดหน่อย
ญี่ปุ่นเขาไม่กินแมงไม่ใช่บ่
เอามาจากไหนมันกินยันแมงกะพรุนดิบนู่นนะ กินได้ย้อนขี่ขี่ปลาก็กินได้
ขี้ปลาหยัง
ญี่ปุ่น ฮะ
ขี้ปลาเด้
ซาซิมิแซลมอน ปลาสม
มันมันบ่แม่นขี้ปลามันก็เนื้อปลา
ปลาอะไรนะปลา โอโทโร่เออรู้จักไหมโอโทโร่เนี่ยนี่แหละใกล้ๆกันเลย
บ่จักดอก บ่จัก
texture ไอเนื้อสัมผัสเดียวกันโอโทโร่นี่
โอ้
ก็ไข่เจียวบ้านฉันนี่แหละ
แต่มันคือกันเขาคือสิบ่กินดอกเนื้อปลาโอ้กะเกะอีหยังของเจ้าน่ะ
อะไร
หมอย
ไม่ไม่ไม่ใช่
หมอยของหมอยเจ้าตัวเจ้าเป็นคนถอดเนาะ
ขาแมงขาขาไอ
โอ้ ขาใส่เลย
ขาจิ้งหรีด
ขาจิงหรีดใส่สิเป็นสีดำๆยาวๆอีกๆเอ้า
อะไรร่วงวะขนจักรแลนี่
บ่มีดอก
เขากินกันอร่อยไอ้ช่องอื่นในช่องนี้กินทุเรศทุลังไป บางทริปนี่ก็ ทอดไอ้ทำอาหารอย่างอลังการเลย
เออ
คนดูห้าสิบคนเดี๋ยวค่อยดูตอนนี้ ขอสองคนไม่ไม่รู้ กินมั้นี่
ประกาศเสียง
หูจักวัดเส้าหลินบ่ อ้าว
บ่บ่รู้จัก
จบเลย หูจักจันเจ้าบ่ บ่หูเอง
บ่รู้จักเอา รู้จักหนังจีนบ่
บ่
อ้าว
บ่บ่เบิ่งเลยบ่ บ่เบิ่งหนังจีนเบิ่งหนังหยัง
มาหนีมาหนีดาวดาวมานั่งนี่ อ้าว
บ่เข้าบ่เข้า
ไอ้ดาวไอ้ดาว
เออ
นี่แหละไม่รู้จักจักอย่าง
เคยเบิ่งหนังบ่ หนังหยังหนังหยังเบิ่งเวลาหนึ่ง ฮะ
ปึงปืนโอเค
หนังปืน หนังปืน
จิ้วจิ้ว
จิ้ว
ว่ากันไป โอ้ยเอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเดี๋ยวไปต่อภาคสอง ไม่ใช่กินไม่หมดนะคือมันยาว วันนี้ลุงต่ายน้าหรรมลาไปก่อนคำพูดใดวาจาใดเดี๋ยวขอเคี่ยวมาก่อน
เออ กินมันเบิดก่อน คือในยาค่ายนะ เออ
คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยไว้เลยนะครับไม่อย่าดราม่าเด้อรอเล่นรอเล่นเด้อ
ครับผม รอเรียนรัวหัวกันซื่อๆครับ
ว่า แม่นแม่นฝากกดติดตามช่องลุงต่ายน้าหรรม
อืม
subscribe ทิ้งไว้ทั้ง YouTube และแฟนเพจ
แฟนเพจครับผม
ครับผมและฝากติดตาม ช่อง YouTube ค่ายเพลงร้อยซี่มิวสิกด้วยเด้อก็มีลุงต่ายน้าหรรมเฮียตั้มบริหารนี่แหละครับมีแต่ไทยพี่น้องบ้านเองนี่แหละบ้านร้อยสี่
อืม บ้านอะไรสิ
ฝากติดตามพี่น้องบ้านร้อยสี่แล้วเด้อ
บ้านอื่นเอกค่ายอื่นเขาจะมีบ้านอะไรบ้านของเขา
เออบ้านสอ
บ้านอย่างเช่น เขามีนักร้องค่ายเขาก็จะเป็นบ้านเป็น academy ของเขา
เออ
อันนี้ก็มีคือกัน
เออ
บ้านซี่
อืมนั่น
เออบ้านซี่
บ้านซี
บ้านซี่
เจอกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะกินต่อเดี๋ยวมันจะยาว
เจอกันครับ นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ